นางเอกดัง เพิ่งเลิกแฟนควง คู่จิ้น โผล่อยุธยาแถมทั้งกองยังการันตี เรียกว่ามีเรื่องมาให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันในยามดึกหลังเพจเจ๊มอย 108 ได้โพสต์ถึงคู่จิ้นสุดฮอตที่ ในตอนนี้อาจจะกลายเป็นคู่จริงแล้วก็ได้หลังมีคนตาดีไปเห็นทั้งคู่ควงกันไปอยุธยา งานนี้รายละเอียดแน่นอ่านแล้วรู้เลยว่าใคร โดยทางเพจเจ๊มอย 108 ระบุว่าตอนเล่นละครด้วยกันก็ไม่ได้อินมาก แต่กูชอบพระเอกมากล่าสุดอีแมวเห็นทั้งคู่ไปอยุธยาด้วยกัน มุ้งมิ้งเชียวแต่กูคิดว่าน่าจะไปเรื่องงานแหละ แต่วันนี้นางเอกโสดแล้วและถ้านางเอกจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้ กูคิดแล้วคิดอีกว่าจะยินดีดีไหมนะ เฮ้อจริงๆเรื่องนี้ทั้งกองเขารู้กันมานานแล้วนะว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่พี่น้อง แต่ชอบกันจริงจัง ถึงขั้นไปมาหาสู่กันที่บ้านแก ถ้าเขาจะคบกันจริงกูจะทำใจ ถ้าแกชอบฉลาดแกข้ามเราไปเลย แต่ถ้าแกชอบคนสวยแกก็ข้ามเราไปเลย งานนี้ชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ต่างบอกไปในทิศทางเดียวกันว่าถ้าพูดถึงอยุธยาต้องนึกถึงคู่นี้เพราะกำลังถ่ายยนต์ ละครดังภาค2ร่วมกันงานนี้ไม่รู้ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยวกันสองคน แต่ยังไงแฟนคลับที่แอบลุ้นฟังแค่นี้ก็หัวใจพองโตแล้ว